ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ ภูเขาไฟครับหน้าภูเขาไฟฟูจินะครับ สวยมากครับ เด่นสง่านตั้งอยู่ นี่อยู่ไหนก็ไม่รู้นะผมจำชื่อไม่ได้ <laughs> โรงแรมที่ผมพักอยู่ตรงนี้ครับ นี่สองอันนี้สองหลังนี้นี่อันนี้ วันก่อนฝนตก วันนี้เขาก็ลุ้นกันว่าแดดจะออกไหมแดดก็ออกจริงๆนะครับแต่ว่าอาทิตย์ขึ้นนะ โอ้สวยสวยสวย อยากให้ทุกคนมาเห็นมาก อากาศดี